Auto Glam ทำไมมึงทำแพงจังวะเนี่ยคือเหตุผล แล้วทำไมมึงทำนานจังวะโอเคนี่คือเหตุผล แล้วถามว่ารับแก้งานไหมรับแก้หลังบ้านอะรถจอดเต็มเลย <laughs> โอเค ข้างหลังกำลังรบกันอยู่ครับยิงกันปุ้ง คลิปนี้พามาชม Everest Platinum นะ Platinum ดูตรงไหนแล้ววะนี่กระจังหน้าจะมีคำว่า Platinum และกิวหน้าก็จะไม่เหมือนกัน แต่ก็ดูยากอีกอะเพราะว่ารถรุ่นนี้ของแต่งพวกกระจังหน้านี้แต่งเยอะมากคือดูยากไฟหน้าก็เป็น matrix เหมือนกันนะกันชนตรงนี้เหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่กระจังหน้าที่ไม่เหมือน แต่สิ่งที่จะฟังออกเลยถ้าตอนสตาร์ทเครื่อง คุณจะรู้เลยว่านี่คือเสียงของเครื่อง วี หก วันนี้ เอามาทำอีกหนึ่งแนวแล้วกันเนาะงบไม่สูงมาก หกแสน บาท เป็นตัวท็อปอยู่หลายจุด เดี๋ยวพามาไล่เรียงไล่ชมแล้วกันเนาะโช้ค T-Way นะ เนี่ย T-Way ก็จะเป็นรุ่นที่แบบปรับขายืดได้แบบนี้ แล้วก็โช้คที่เราให้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็น standard load จะมี standard แล้วก็ standard load เราจะไม่ใส่แบบมั่วรุ่นอ่ะเราจะใส่ตรงรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ sub tank เนี่ยให้ดู sub tank ก็จะอยู่ตรงนี้ปรับได้ high speed low speed นะฮะ rebound นะส่วนโช้คหลังเมื่อกี้ดูโช้คหน้าไปแล้วใช่ปะล่ะนี่โช้คหลังโช้คหลังตัวท็อปสุดตอนนี้ก็คือจะเป็นหลัง T-way ขายืดแปดเบอร์ low สิบหก low low speed นะสีแดงเนี่ยสิบหก สิบหกเบอร์คือหมุนได้สิบหกเบอร์ high speed เนี่ยสีดำ ได้อีกสามเบอร์ถ้าเป็น Raptor เนี่ย high speed ได้แปด low speed ได้ยี่สิบสี่ตอนนี้เอเวอเรสต์เนี่ยมีฟังก์ชันตัวใหม่ล่าสุดมาละคือเป็น two way นะเป็นกระบอกคล้ายๆเนี่ยแต่แต่เหลือแค่สองทางแต่เพิ่มไฟฟ้าเข้ามาคือปรับในรถได้เลยไม่ต้องลงมาหมุนแล้วอ่าเป็นฟังก์ชันใหม่แสนนิดๆไม่ได้แพงด้วยชุดนี้มันแสนสามห้าไฟฟ้าถูกกว่าหน่อยอ่ะเพราะเติมแพลตินัมเนี่ยเป็นขอบยี่สิบเอ็ดจริงๆไม่ไม่ขี้เหร่นะผมให้สวยเลยนะแต่แค่ติดตรงว่าขอบยี่สิบเอ็ดหายางยากแล้วก็ยางแพง turn ตอนนี้ได้ราคากว่าลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเลย มาดูข้างหลังกันดีกว่า นี่ยางก็ลูกค้าใช้เป็นโตโย เอ ที สาม เดี๋ยวรอชมไซส์สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ คันนี้โหลดสองนิ้วชุดแผ่นไดท้องนะออปชั่น แผ่นไดท้องเนี่ยก็มีสามชิ้นหนึ่ง สอง สามเป็นชิ้นใหญ่นะฮะส่วนเรื่องดีไซน์และน้ำหนักเนี่ยไม่ไม่ได้หนักมากครับน้ำหนักพอได้ ยี่สิบกว่าโล มีสกรีนคำว่า Everest Next Gen ฮะ เบรกก็เป็นรุ่น Panamera ครับนี่ ปั๊มหน้าหก pot ก็คือจะมีลูกสูบหกลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ นี่ปั๊มแท้นะ ก็จะมีสกรีนคำว่าแบมโบอะไรเงี้ยแต่ปั๊มมาดูยากจริงอย่างที่ผมเคยรีวิวปั๊มแท้ปั๊มปลอมนี่วัดกันที่จรรยาบรรณของร้านเลยภายนอกเนี่ยดูแทบไม่ออกมันต้องไปดูถึงลูกสูบดูถึงซีลด้านในซึ่งมันต้องแกะนึกออกไหมแต่เรามาแกะรีวิวเนี่ยมันก็เสียเวลาเอาเป็นว่าซื้อที่ Auto Glam เนี่ยแท้แน่นอนแล้วก็จรรยาบรรณของเราคือไม่หลอกแน่นอนไม่เจ็บสองรอบอะเจ็บทีเดียวก็คือเจ็บรอบนี้ ส่วนจานเนี่ยก็จะเป็นจานแท้ Brembo ครับนะฮะกัดลายท้ายสามหมุดเฮดบ๊อบบินนะฮะหลายๆท่านถามผมเรื่อง hub จานตรงกลางเนี่ยเกรดอะไรอลูมิเนียมวัสดุอะไรบางท่านเนี่ยเขาก็แบบเข้าใจแหละว่าอยากได้วัสดุที่มันแข็งแรงนะดีๆรู้ยันขนาดว่าเกรดอะไรอะไรอย่างเงี้ยโอเคไม่ผิดทุกคนศึกษาได้นะฮะที่ผมทำสองสองอย่างแล้วกันนะสำหรับ hub กลางตัวเนี้ยหกศูนย์หกหนึ่งกับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า หกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยจะเป็นเกรดที่ เหนียวแต่มีความยืดหยุ่นสูงกว่าเออต้องบอกแบบนี้บางคนบอกว่าหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยมันถูกกว่าเอาอยากได้ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าราคาเท่าเดิมได้ไหมได้ผมทำให้ได้นะแต่มันมีเหตุผลหนึ่งคือเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยเกรดตรงกลางเนี่ยพวกรูหรือเกลียวที่เวลาทำเข้าไปที่ตัว hub เนี่ยหรือตัวขายึดปั๊มอ่ะก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันอยากให้เราเอาเป็นเกรดสูตรเจ็ดศูนย์เจ็ดห้ามันแข็งจริง แต่มันมันจะมีปัญหาเรื่องของแตกคือแข็งเกินมันก็แตกนึกออกไหมคือมันมีเหตุผลนะบางอย่างมันต้องมีความยืดหยุ่นได้สำหรับขานะ แล้วก็ตัว hub ด้วยไม่ใช่ว่ามันยืดหยุ่นขนาดเรามองเห็นนะมันแค่หลักไมครอนต้องบอกแบบนี้ถ้าเชื่อในสิ่งที่ผมรีวิวอะไรเงี้ยว่าเออมั่นใจไม่ต้องไปคิดถึงขนาดว่าต้องหกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าไม่ต้องไปคิดเยอะเชื่อในสิ่งที่ผมทำก็พอว่าเราให้เนี่ยของดีเป็นเกรดที่ดีใช้งานได้เป็นของแท้จานหน้าสี่ร้อยห้าหลังสามเจ็ดศูนย์ปั๊มหลังสี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าเราจะใช้เป็นมอเตอร์เดิมนี่ดูใกล้ๆนี่คือมอเตอร์พลาสติกอันนี้คือมอเตอร์อันนี้คือปั๊ม เราจะถอดหกเหลี่ยมตรงนี้หนึ่งตัวสองตัวด้านบนแล้วเอาย้ายมาใส่อันนี้คือมอเตอร์เนี่ยเราทำอะแดปเตอร์ให้เหมือนกันข้อดีของมอเตอร์เดิมเนี่ย ไฟไม่โชว์ไงที่หลายๆท่านใช้เอเวอเรสต์อยู่ตอนนี้ผมรู้ว่าต้องเจอปัญหานี้เวลาดึงแล้วไฟมันเด้งตึ้งตึ้งมันใช้ได้แหละแต่ไฟมันเด้งเตือนอะรำคาญแล้วทำไมของคุณเจอรู้ว่าพระเอกของเราคือตัวนี้เลยเขาไม่ได้ใช้มอเตอร์เดิมคือสมมติเปลี่ยนเบรกปุ๊บแล้วเขาเอามอเตอร์เนี้ยออกเก็บส่งคืนกลับไปหรือไม่ก็อาจจะ turn ไปนะอันนี้ไม่รู้แต่ของผมเนี่ยจะเอาออกแค่ปั๊มตัวนี้แล้วเปลี่ยนมาใส่นี้ใช้เป็นมอเตอร์เดิมนี้เลยมาใส่ปุ๊บข้อดีคือความเสถียรเพราะรถรถรุ่นนี้เอเวอเรสต์ฉลาดมากฉลาดยันว่าเบรกมือเบรกหมดยังรู้อะเหตุผลที่เราใช้มอเตอร์เดิมที่อื่นทำไมที่เวลาเราแก้เนาะจะใช้เป็นมอเตอร์ใหม่ๆมันง่ายติดตั้งง่ายไม่ต้องจูนไม่ต้องอะไรระยะตรงนี้มันมีผลเพราะว่าถ้าเกิดใส่มอเตอร์เดิมแล้วมาใส่มอเตอร์ปั๊มที่มันระยะไม่ได้อะเขาเรียกว่าระยะจับตรงเนี้ยมันเพี้ยนพอมันเพี้ยนปุ๊บมันก็เหมือนเบรกหมดอ่ะมันก็เตือนตลอดเวลาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวคิดเยอะเดี๋ยวรู้เยอะเลยเดี๋ยวเครียดคร่าวๆประมาณนี้ว่าเราใช้เป็นมอเตอร์เดิมคือข้อดีซอฟต์แวร์ตรงระยะได้ปัญหาไฟโชว์มันไม่มีอ่ะเดี๋ยวมาดูมอเตอร์ข้างนี้ก่อนเนี่ยเสร็จแล้วมอเตอร์เดิมใส่กับปั๊มใหม่นี่อันนี้ปั๊มเดิมนะเราถอดไปแล้วตูดตูดก็จะโบแบบนี้อันนี้คือเอาออกเพราะอันนี้คือปั๊มพร้อมผ้าเบรกอยู่ในเซตเดียวกันแล้วก็มีมอเตอร์แต่ของเราเนี่ยจะแยกปั๊มออกมาสี่ pot เป็นปั๊มเบรกอันนี้คือปั๊มเบรกมือ บวกกับเบรกมือแบบนี้นะฮะก็จะได้ของที่ตรงรุ่นนะฮะแล้วก็ไฟไม่โชว์ปัญหาที่ดึงแล้วใช้งานไม่ได้ก็จบด้วยแบบนี้อีกหนึ่งเรื่องนะสำหรับการใส่เบรกพานาเนี่ยสำหรับใน Ford นะตระกูล Ford รุ่นเดียวเลยคุณจะต้องเจอปัญหาหนึ่งคือไฟ เอ บี เอส โชว์ไฟเตือนกันชนโชว์สตาร์ทตอนเช้ากำลังเบรกอยู่เสียงปึกปักปึกปักเลยที่ขาเบรกนี่คือตัวนี้เลยไม่ได้ใส่มาอันนี้คือกระปุก drop pressure ครับภาษา drop pressure ก็คือปรับแรงดันใช่ป่ะ pressure คือแรงดันทำไมต้องปรับอ่ะเดิมๆเลยนะเขาจะมีแค่ปั๊มลูกสูบด้านในจ้ะ มีสองลูก ลูกใหญ่ๆสองลูกแล้วก็ใช้คาลิปเปอร์สไลด์ดึงอีกฝั่งหนึ่งพอเข้าใจไหมพอเราเปลี่ยนเนี่ยปั๊มลูกสูบมันมากขึ้น ระบบน้ำมันมากขึ้น พอมันมากขึ้นปุ๊บรถรุ่นนี้เขาใช้ระบบว่า electric brake electric brake ก็คือตัวที่คำนวณเท้าเราเวลาเบรกอะเวลาเราเบรกน้ำหนักเท่าไหร่มันก็จะคำนวณแรงต้านเพิ่มไปให้เบรกแรงขึ้นอะอย่างเมื่อก่อนเราเข้าใจคือเป็นหม้อลมเบรกใช่ปะเบรกเบรกเบรกใช้แรงดันลมดันอ่านั่นคือหม้อลมแต่ทีนี้ไม่ใช่นะเป็น electric brake มันก็เลยมีผลรวมมาถึงเบรกที่เราเปลี่ยนเบรกเราเปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นระยะเราเปลี่ยนใหม่หมดนะน้ำมันมากขึ้นเพราะว่าลูกสูบปั๊มมันมากขึ้นเนื้อน้ำมันระบบน้ำมันต่างๆมากขึ้นมันเลยต้องมีตัวนี้มาควบคุมเขาเรียก drop pressure อย่างติดตั้งที่อื่นหรือที่ไหนก็ช่างนะเวลามาแก้งานเรื่องระบบไฟโชว์ทุกคนจะไม่ได้ใส่อันนี้มาแล้วก็จะไม่ใส่อันนี้มาด้วย สายถัก นี่คือมันตัวที่ต้านแรงดันได้ดีมากลดระยะเบรกที่ยืดหยุ่นได้ที่เราเจอปัญหาคือเรื่องไฟโชว์เนาะเราก็เลยมาใส่ drop pressure บวกกับสายถักตัวนี้เพื่อให้มันครบองค์ประกอบระยะเลี้ยว ล้อวงเลี้ยวของล้อเนี่ยจังหวะล้อเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยว drop pressure มันจะอยู่อย่างนี้ทำดูอีกทีนึง drop pressure เราจะติดอยู่ตรงนี้ติดอันนี้คือสายเบรกเดิม สายอ่อนเบรกเดิม เราก็จะเปลี่ยนเอานี้ใส่ใช่ไหมแต่เราจะเอาปั๊มไอ้กระปุก drop pressure เนี่ยใส่อย่างนี้ แล้วทีเนี้ยล้อเนี่ยมันจะต้องมีสายระยะนี้ถ้าเอาสายเดิมเนี่ยระยะมันไม่ได้ ก็เลยต้องเพิ่มสายตัวนี้มันข้อดีที่ได้มาคือแรงแรงดันที่ดีน้ำมันเบรกเนี่ยตอบสนองเท้าได้ไวแล้วก็ระยะได้เวลาเลี้ยวเนี่ยล้อเลี้ยวสายมันก็เลี้ยวได้ป่ะ อ่านี่คือเหตุผล ส่วนไอ้ drop pressure เนี่ย ปรับแรงดันเสร็จ มันไม่ได้ไปไปหลอกตัวไอ้ตัว electric brake นะมันไปเพิ่มแรงดันของเกาะสมองกลให้รู้สึกว่าปั๊มเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมระยะเบรกเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเราเราออกแรงน้อยลงเพราะว่าจานเราใหญ่ขึ้นระยะเรากว้างขึ้น diameter จานกว้างขึ้นจับในระยะเบรกที่หนึ่งร้อยเมตรเท่ากันแต่อันนี้เบรกได้แค่คือสั้นลงระยะเบรกคือสั้นลงอะไรเงี้ย อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นี่คือ drop pressure ที่เราต้องใส่ใน Everest Next Gen ถ้าเป็นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาต้องใส่ drop pressure คุณจะไม่เจอปัญหาเรื่องไฟโชว์ Autoglam ทำไมมึงทำแพงจังวะเนี่ยคือเหตุผล แล้วทำไมมึงทำนานจังวะโอเคนี่คือเหตุผลแล้วถามว่ารับแก้งานไหมรับแก้หลังบ้านอะรถจอดเต็มเลย <laughs> โอเคเข้าใจประมาณนี้จริงคันนี้ wrap คิ้วด้วยนะนี่ให้ดูเลยคือแพลตินัมเนี่ยเขาจะมีคิ้วเหมือนไทเทเนียมอะเงาเงา อันนี้คือร้านน้องครีมเขาเขาไป wrap แหละแต่เขาหยุดวันจันทร์ไงผมก็เลยต้องเอากลับมาแต่งก่อนนี่ลูกหมากกันโคลงปรับองศาอันนี้ก็ใส่ด้วย เพราะคันนี้โหลดสองนิ้ว จะมีกันโคลงหน้า ของเดิมจะยาวเปล่าเวลาโหลดเราปรับให้สั้นลงแต่ถ้ายกต้องปรับให้ยาวขึ้นอันนี้โหลดจะสั้นลง จะสั้นลงประมาณนิ้วหนึ่งหลายๆท่านก็ถามผมนะว่าโหลดต้องปรับยาวหรือปรับสั้นเพราะกันโคลงมันสามารถปรับได้ ยืดได้หดได้ อันนี้ด้านหลัง อ่า คือใส่แล้วอะระยะคันโคลงเนี่ยมันมันไม่เพี้ยนแล้วกันนอกจากนี้คือปกติเราซื้อรถมาเดิมๆเนี่ยระยะคันโคลงมันอยู่แนวนี้พอเราโหลดปุ๊บมันมันจะขยับเปลี่ยนไปนึกออกไหมไอ้ตัวนี้มันคือตัวที่ชดเชยในส่วนที่มันหายไปปรับองศาให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันพร้อมทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะหน้าหลังใส่ไปเลย ก็มีอ c เซสซอรี่อีกนิดหน่อยก็มีน็อตล้อก็จะเป็นพวกน็อตเลน็อตแท้ อย่างน็อตแท้เนี่ยมันจะต่างกับน็อตธรรมดาคือมันไม่เป็นสนิมขันได้แบบหลายสิบรอบอะอย่างน็อตธรรมดาขันรอบเดียวก็คือเป็นสนิมแล้วตรงที่บ่ามันเนี่ยกล่องเพิ่มแรงม้าแต่ก็เจอปัญหาหนึ่งคือกลัวว่าประกันขาดมันไม่ใช่ของเดิมใช่ไหมเราไปใส่เครื่องยนต์เนี้ยกลัวเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมนี่ จบเลยของ ดี ที ครับเป็น plug and play ไม่ต้องตัดต่ออ่ะคือดึงของเดิมปุ๊บแล้วเสียบอันนี้เข้าไปเสียบเข้าวนออกเสียบเข้าวนออกเขาเรียก plug and play ไม่ต้องตัดต่อไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องตัดต่อถ้าตัดปุ๊บอะเวลาเข้า service ศูนย์ warranty มันขาดจริงๆเดิมๆมันก็แรงแหละแต่ลูกค้าท่านนี้บอกว่าอยากให้มันช่วงสักร้อยสี่สิบขึ้นไปเงี้ยไม่ไม่หนืดอะแบบ ตืดตืดหน่อยแบบตืดตืดอ่ะเออเพิ่มได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยที่หลายๆท่านกลัวก็คือเรื่องของ warranty ก็ไม่ต้องกลัวครับเป็น plug and play เนี่ยครับ plug and play เสียบเดิมเสียบใหม่วนเข้าวนออกแค่นี้ ไม่ต้องตัดต่อของ ดี ที เนี่ยเป็นแบรนด์เยอรมันจริงๆนะแล้วก็ได้ซอฟต์แวร์ที่มันตรงรุ่นจริงๆหลายๆคนรู้แล้วว่าผมทำฟอร์ดเยอะใช่ป่ะมีปัญหาแน่นอนเพราะเราขายไปเยอะมากทั้งคันเร่งทั้งกล่องเนาะลูกค้าระยองลูกค้าแถวจันทร์เนี่ยอย่างเคสล่าสุดอะลูกค้าระยองกันหัวฉีดเสีย ตอนแรกก็โทษกล่องนี่แหละพอพอถอดกล่องเสร็จมันก็เป็นก็ศูนย์ก็เคลมให้ปกติก็ใส่กล่องเข้าไปเหมือนเดิมก็ใช้ได้ก็ลูกค้าอยู่ภูเก็ตไฟลุกเครื่องโชว์ พอถอดคันเร่งออกก็ยังโชว์สรุปแก้ไปแก้มา air flow เสียไม่ต้องซีเรียสเป็น plug and play นะประกันไม่ขาดถ้าคนกลัวจริงๆก็ไม่ต้องใส่แต่มาที่ท่อเสียอีกอันหนึ่งนี่คันนี้แพลตินัมนะมันจะแยกกันระหว่าง วี หก กับ สองจุดศูนย์ นะต้องแยกกันท่อ head case คือท่อพักไม่เหมือนกันปลายไม่เหมือนกันขนาดท่อไม่ไม่เหมือนกันสำหรับ วี หก มีทำตรงรุ่นแล้วทั้งปลายคู่ออกข้างแล้วก็ปลายเดี่ยวเลือกได้เลยโดยรวมประมาณนี้นะครับของแต่งคันนี้อ๋อคันนี้ใส่ล้ออะไรเอ่ยเป็นล้อ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวรอตอนเสร็จแล้วกันพอดีช่างกำลังใส่ยางอยู่นะฮะนี่คือรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ Everest Platinum เดี๋ยวรอตอนเสร็จไปรับชมที่ดูดูดูดำๆเห็นไหมเก็บคุมโทนรอบคันเลยคิ้วเนี่ยตัดหมอกคางหน้าเนี่ยเก็บหมดเลยนะแก้มข้างหูกระจกมือจับราวเนี่ยปกติจะเป็นสี bronze silver เก็บดำนะฮะคิ้วเนี่ยเก็บดำของเดิมจะเป็นแบบเหมือนสีเหมือนโลโก้ของแพลตินัมอ่ะก็จะดูแบบเงาๆหน่อยเขาบอกแค่คุมโทนโชว์แค่คำว่าแพลตินัมพอก็คือเป็นการออกแบบร่วมกันนะลูกค้าบอกอยากให้พี่นนท์ออกช่วยออกแบบตัวหนังสือเนี่ยยังเอาไว้อยู่เอเวอเรสต์แต่คำว่าแพลตินัมตรงนี้จะเป็นอยู่ในใต้กระจกเราก็จะ wrap เป็นไฮบริดไปให้เนี่ยฟ้าคุมโลโก้ให้ครบเลยคือถามว่าเราลอกออกได้ไหมลอกออกได้เลยไม่ได้ยากลอกง่ายเราไม่ได้ทำสีทุกอย่างคิ้วเนี่ยหลายคนบอกว่าผมอยากให้มันเงากลับมาหล่อเหมือนเดิมก็ลอกได้เลยไม่ได้ทำให้พื้นผิวเสียหายเป็นสติ๊กเกอร์เกรดที่ไม่มีกาวไร้กาวบอกนี้เราใช้เกรดดีนี่ก็เช่นกันครอบไฟท้ายนี่อยากให้ดูนี่หน่อยเลยนี่คือล้อ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับเป็นล้อที่ขายดีอีกหนึ่งลายยังเหมือนเดิมลูกค้าเนี่ยจริงๆเลือกหลายลายมากนะแต่ก็จบด้วยลายนี้ถูกใจลูกค้าจริงๆนะฮะ ล้อก็สเปคกว้างเก้าออฟเซ็ตบวกสิบห้านี่ก็จะล้นประมาณนี้ที่ล้นออกมาประมาณนี้เพราะลูกค้าเนี่ยใส่ยางสองเจ็ดห้าห้าขอบยี่สิบนะนี่คือไซส์สองเจ็ดห้าห้าไม่ใส่คิ้วล้อความสูงเนี่ยลูกค้าโหลดมาสองนิ้วลูกค้าบอกอยากได้ทรงที่ไม่ได้เตี้ยมากใช้แบบทางธุรกันดารได้เพราะลูกค้าเนี่ยอยู่สงขลาบอกว่าใช้งานโหดๆอยู่เขาก็ขอไม่เตี้ยมากเอาสองนิ้วพอโช้คก็คันนี้เล่นเป็นตัวท็อปเลยใช้เป็นตัวรุ่น T-Way นะคือเอเวอเรสต์ท็อปสุดคือ T-Way ปรับได้ทั้งขายุบขายืดแล้วก็ช่วง low speed high speed เนี่ยคือเลือกฟังก์ชันได้แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องการปรับตั้งเนี่ยถ้าคนไม่เข้าใจระบบวาล์วก็อาจจะปรับงงนิดนึงนะแต่ของเราเนี่ยปรับเซตให้ถูกใจแน่นอนของเดิมก็จะโยนโยนย้อยๆหน่อยถ้าขับเร็วๆนะแต่ถ้าคนขับไม่เร็วเดิมๆแพลตินัมจริงๆช่วงล่างดีนะดีกว่าไทเทเนียมน้ำหนักเหมือนคอนเซ็ปต์ดีกว่าแต่ลูกค้าบอกอยากให้จบไปเลยอยากให้แบบปรับได้นุ่มด้วยแล้ว feeling แบบ firm ๆแน่นๆเลยก็ T-Way ครับจบเลยพร้อมสปริงปีกนกเพื่อไม่ให้องศายางกินด้านในเนาะก็ใส่ให้ครบเซตนะด้านหลังก็โหลดมาสองนิ้วเท่ากันสปริงครบเซตลูกค้าเพิ่มท่อด้วยท่อปลายเดี่ยว เอ เค ครับเครื่อง วี หก จะเป็นท่อพักอีกขนาดหนึ่งนะจะต้องแยกรุ่นกันราคาจะสูงกว่านี่ สองหมื่นหกพัน นี่ใช้บันไดแล้วไปนะนี่คือการคุมโทนทางหน้าจะเป็นทรงแบบของวิกเตอร์นะครับก็คือจะเป็นทรงแบบก้านตรงๆมี grille ตรงนี้นะฮะมีรังผึ้งข้างในนะฮะมีคำว่าวิกเตอร์เนี่ยมาดูดิวิกเตอร์ก็คือจะเป็นแบรนด์ของชุดกระจังหน้านี้นะฮะเขาจะมีไฟสีส้มสีขาวมีมีสองสีเลือกเป็นสีขาวว่ามันเข้ากับไฟนี้ไฟ daylight ซีแคมด้านหน้าก็คือมันจะเข้ากันเลยนะส่วนแพลตินัมคำว่าแพลตินัมยังอยู่นะยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่แต่เราคุมโทนอันอื่นให้มันไม่เด่นมากข้างล่างนี่ ตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปม้าให้ปกติเดิมๆเนี่ยถ้าเป็นใส่ตะแกรงเดิมๆของวิกเตอร์เลยไม่มีนะต้องซื้อเพิ่มตอนนี้ใส่ให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าเนี่ยเลือกได้นะจริงๆมันมีหลายสีลูกค้าอยากให้คุมโทนดำก็นี่นี่เลยนี่คือรายละเอียดที่เราเก็บให้รอบคันที่เป็นรถสีดำนะอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ยังมีคือนี่ของออปชั่นครับสี่คูณสี่เป็นแผ่นใต้ท้องสามชิ้นเต็มเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ผมทำคือให้มันยื่นออกมาเนี่ยยื่นออกมา ตรงคางเนี่ยยื่นออกมาการในพลาสติกอันนี้ขาดด้วยเห็นปะถ้าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นซ่อนใต้นี้ก็ได้ก็จะไม่เห็นเลยก็ได้แล้วแต่แต่ผมเลือกอันนี้ให้ลูกค้าว่าเท่ด้วยแล้วก็กัน มันขาดอ่ะมีหน้ากลางตรงท้ายเกียร์เนี่ยสำคัญมากเพราะเดิมๆโรงงานไม่มีให้มาตรงท้ายเกียร์ตรงอ่างอ่ะมันเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส อ่ะมุดคอมอะไรแล้วแบบมันฟาดอ่ะมันก็ไอตัวอ่างอาจจะแตกได้ไอสามชิ้นนี้คือไม่ต้องงนเลยลืมอันนี้นี่ของลูกค้าคือปัญหาคือล้อโล่งแก้เรียบร้อยแต่เบรกครับก็เป็นตัวพานาเมล่าหน้าหก pot หลังสี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าเช่นเคยนะก็จะเป็นโลโก้เด่นๆนี้เลยข้างหลังจานสามเจ็ดศูนย์เป็นจาน Brembo แท้ส่วนด้านหน้าเนี่ยสี่ร้อยห้านะครับมาพร้อมดอก pressure นะเราต้องใส่ดอก pressure กันปัญหาเรื่องไฟโชว์สำหรับฟอร์ดนะใส่ทุกคันแต่ท่านบอกไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่แต่แก้ทุกวันนี้ก็คือต้องใส่นะคันนี้เพิ่มแรงม้าเพิ่มความแรงด้วยเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูอันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากให้แบบมันแรงไปเลยนะฮะแล้วก็ดีไปเลยนี่ กล่องเพิ่มแรงม้า ดี ที อี ครับ โอ้โหอย่างตึงนะครับ สามารถปรับปรับโหมดได้นะ เนี่ยปรับโหมด ก็กดบวกลบแช่ไว้ครับตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปล่อยอ่านี่คือโหมดที่เราฟังก์ชันที่เราเลือกไว้ เนี่ยครับก็บวกเพิ่มอีกได้เลยนะฮะ หรือจะแบบแรงสุดนี่ ก็ได้ ปูดเลย ลูกค้าอยากให้แรงๆก็จัดไปแรงแน่นอนนะ นี่คือ วี หก จริงๆนะ ดูเลยนี่เครื่อง วี หก อ๋อเสียงโคตรเงียบ คันเร่งไฟฟ้า ดี ที อี ครับ ปรับได้ สาม โหมดนะ Eco Race Sport เพิ่มไปเลยครับ แรงแน่นอน นี่คือรายละเอียด Platinum คันนี้ครับ ก็ทำไปงบประมาณเนี่ยห้าแสนกว่าบาท ลูกค้าเนี่ยเป็น เอฟ ซี เราอยู่แล้วเนาะทำตั้งแต่คันเก่ามะ Ranger แล้วก็มาทำคันนี้ เดี๋ยวคันนี้ต้องสไลด์กลับด้วยนะลูกค้าไม่ได้มารับเองเช่นเคยนะดูแลให้อย่างดีสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยอยากจะได้รถ เอส ยู วี สักคันหนึ่งแล้วแบบแต่งสุดๆเนี่ยมาได้เลยครับ Auto Glam เช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิม สวัสดีครับ